โอเคครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ DanianDays Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ A Square นะครับ ซึ่งมาดูคอนเสิร์ตเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่เอ่อ Blueprint Live House นะครับ ก็อยู่ข้างๆนี้เลยนะครับ ด้านหลังของผมนี้เป็นเหมือนเป็นเซิร์ฟนะครับ เป็นเป็นที่เล่นเซิร์ฟ เดี๋ยวยังไงนะวันนี้ผมจะพาไปดูคอนเสิร์ตของวงปลานิลเต็มบ้านที่เป็นคอนเสิร์ตแบบ B-side ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะน่าสนใจแค่ไหนตามมาชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ข้างในที่ฮอลล์แล้วนะครับ ก็เป็นฮอลล์ที่มาครั้งแรกเลยนะครับ ค่อนข้างเล็กเลยนะฮะก็แล้วก็ดูแบบอบอุ่นดีนะครับ น่าสนใจครับ โอเคครับ ก็ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับกับวงเปิดนะฮะตอนนี้ผมก็ออกมาข้างนอกมาสูดอากาศนิดนึงนะฮะนอกจากพื้นที่ข้างในค่อนข้างแคบเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็รอวงเมนขึ้นนะครับ ประมาณสามทุ่มตรงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันว่าวงปลานิลเต็มบ้านจะเอาเพลง B-side มาเล่นยังไงบ้าง เห็นเขาบอกขนเพลงมาเล่นเยอะแยะมากมายเลยยังไงรอชมกันได้เลยนะครับ
ฉันว่าเธอกำลังสับสนว่าอะไรที่มีอยู่จริง ฉันเห็นเธอรอบางสิ่งแต่เธอก็ไม่เคยเห็นมัน จะถามเธอถึงหน้าตาในสิ่งที่เธอเฝ้าคอยนั้น มันเป็นเหมือนดังสสารที่เธอก็ไม่เคยพบเจอ ส่วนฉันที่กำลังสับสนว่าอะไรที่เป็นจริงไม่จริง ทั้งที่ฉันทำทุกสิ่งแต่เธอก็ไม่เคยเห็นมัน แต่ถามฉันถึงหน้าตาในสิ่งที่ฉันเฝ้าคอยนั้น คงมีเพียงคำถามอย่างเดียวที่อยากถามเธอ ว่าเธอ ว่าเธอ เธอมีใครใครเราเธอรักกับฉันจะกอดฉันไหม ถ้าหากเธอหนาวแล้วเธอจะกอดฉันไหม แบบนี้ใช่ไหม ถ้าหากไม่เหลือใครเลยเธอกอดฉันไหม ลีลาเธอโยกย้ายจับใจ ทุกสายตามองเธออย่างคลั่งไคล้ ท่ามกลางแสงไฟ เหงื่อเธอไหล เธอมองหาที่พักกาย ลีลาเธอโยกย้ายผ่านไป ภาพเธอเป็นเหมือนในฝัน กลิ่นกายเธอทำฉันหายใจไม่ทันฉันต้องทำอย่างไร แต่เธอกำลังมองมาฉันพลาดตัวเองให้ดูไม่สำคัญในสายตาของเธอ เธอกำลังเดินมาฉันต้องไม่สบสายตาต้องกลั้นใจไว้ เพราะเป็นเธอฉันเลยต้องซ่อนอารมณ์ของผมไม่พ้นข้างในจิตใจ เพราะเป็นเธอแต่เธอนั้นอันตรายแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเธอนั้นคิดยังไงกับฉันใครจะรู้ มันเกิดจากการที่เรา พูดง่ายๆว่านั่งกินเบียร์กันนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามันมีเพลงหลาย ๆ เพลงในในอัลบั้ม อัลบั้มที่หนึ่งและสองนะครับ เป็นวงดนตรีที่แปลกมากนะครับ อยู่มาเป็นสิบปีแล้วเพิ่งจะมีสองอัลบั้มนะครับ มันมีหลาย ๆ เพลงที่ที่ที่เราเคยแต่งในอัลบั้มแล้วก็เพลงอื่น ๆ อีกมากมายที่ ที่ประมาณนับนิ้วได้ประมาณสองเพลงนะฮะ ก็เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้เล่น แล้วเรารู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่ามีคนยังอยากฟังมันไหมนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปเล่นที่อื่นอะไรเงี้ย ก็จะมีคนมาถามว่าพี่ไม่เล่นเพลงนี้เหรอไม่เล่นเพลงนั้นเหรอเราก็เลยรู้สึกว่า เราอยากเอาเพลงพวกนั้นมาเล่น กันอีกสักครั้งนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นเพลงพวกนี้อีกครั้งเมื่อไหร่ นั่นเป็นที่มาของคอนเสิร์ตนี้นะครับ รักไม่เคยทำร้าย หรือเพียงแค่เราใช้ รักไม่เป็น รักไม่เคยทำร้าย เพียงแค่เราทำร้ายตัวเอง แล้วโยนให้รักเป็นตัวการ ลึกลงไปในห้วงอาลัย คิดวกวนคำว่าเสียใจ ทำไมเราจึงได้ยืนในจุดนี้ ลึกที่สุดฝังตัวเองฝังลงไปโทษตัวเองข้าไม่ดีดีไม่พอไร้ตัวตนคนสนใจร้องตะโกนเข็นออกมาเรียกน้ำตามันไม่เคยมีใครได้ยิน จนมาเจอเธอหากฉันนั้นมีชีวิตที่เบาบาง เธอคงเหมือนสายป่านที่ยังรั้งฉันไว้ แต่คือลมที่พัดแล้วเลยไป เธอคือต้นไม้ใหญ่ให้ฉันมีตัวตน ขอบคุณ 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 หากว่าฉันนั้นมีชีวิตที่เบาบาง เธอคงเหมือนสายป่านที่ยังรั้งฉันไว้ และหากว่าฉันคือลมที่พัดแล้วเลยไป เธอคือต้นไม้ใหญ่ฉันมีตัวตน ขอบคุณ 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 เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนที่ฟังปลานิลเต็มบ้านมาน่าจะรู้ว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร ผมทิ้งเวทีนี้ให้แจ็คเลยครับ
จริงแล้วเนี่ย
จริงสิ
ต่อให้เธอจะมีเส้นผมสีเทาตลอด ต่อให้เธอไม่มีแรงยกมือขึ้นมาก่อน ปล่อยวันเวลาจะหมุนไปเมื่อนานสักเพียงไหน แต่บทเพลงนี้ของเรายังอยู่
ไม่รู้ต้องทำอย่างไร กับรักที่ฉันมี จะวางไว้ตรงไหนดียังไม่รู้ ได้วิ่งกลับไป มันทำตัวไม่ถูก เหมือนวิญญาณมันหาย หายไป ฉันต้องเริ่มต้นใหม่ และในวันพรุ่งนี้ ขอฉันอาจโชคดี ได้จากใครที่ดี ให้รักฉันเกิดใหม่อีกครั้ง แค่หนึ่งไม่สองสองสามแล้วไปสี่ไม่พอแค่นี้ต้องทุกคนให้รู้กันเรื่องเธอเรื่องเขาเรื่องที่เราไม่เข้ากันและคนอย่างฉันที่ทนฟังต้องทำอย่างไรปล่อยมันปล่อยไป เรื่องใครไม่ใช่เราและฉันมันปล่อยมันปล่อยไป ถ้าเราไม่ได้ทำเพื่อฉันมันปล่อยมันปล่อยไป เดี๋ยวเวรกรรมต้องใจฉันปล่อยมันปล่อยไป ปล่อยเป็นเรื่องของมัน เพราะพวกเราเชื่อว่าความเป็นเด็กมันอยู่ในตัวทุกคนนะ ทุกคนมีความเป็นเด็กอยู่ในนั้น มันมีความดื้อเล็กน้อย มันรู้ว่ารู้แหละว่าทางที่เดินไปมัน มันไม่ได้สวยงาม เรามีสิทธิ์เลือกที่จะเลือกทางเดินที่มันดีกว่านั้นได้แต่เรารู้สึกว่า ตรงนี้มันโอเคสำหรับเรา คนเพราะที่ตรงนี้มัน มันตอบความเป็นตัวตนของเราได้ เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ปลานิลเต็มบ้านทำเพลงกันครับเป็นเพลงแรกจริงๆ และเป็นเพลงสุดท้ายของคอนเสิร์ตในวันนี้ครับ แต่ก็จะทำต่อไปแม้ว่าทางมันตันแต่ก็จะเดินต่อไปแม้ว่ารู้ดีๆตอนจบในตอนสุดท้ายมันจะเป็นอย่างไร แต่ก็จะทำต่อไปแม้ว่าร่างกายต้องแตกสลายออกไปแม้ว่าเรื่องโลกแตกกระจายออกไปจะทำต่อไปก็เพื่อใคร แต่ก็จะทำต่อไป แม้ว่าร่างกายจะ คือตัวตนที่ฉันเป็น ขอบคุณทุกคนครับ ในเวลานิยามแห่งความรัก มันมักมีแค่คนสองคน เรื่องราวมันคงไม่สับสน และคงไม่วุ่นวาย ฉันก็เป็นคนหนึ่ง ที่ยังคงได้ยินในเรื่องราวของเธอ ที่เขาเรียกว่าส่วนเกิน ใช่ไหม มีใครร้องได้เปล่าไม่รู้นะ เมื่อเธอ ผู้ยังรอคอยเพียงแต่เขา ส่วนฉันผู้ยังคงมองเห็น และได้ยินว่าเธอพูดคำว่ารักเป็นร้อยครั้ง ไม่เคยมีใครได้ยิน มันร้องเรียกหาแต่สุดท้ายที่ได้กลับมาก็เสียใจ ฉันเคยได้ยินเสียงผู้คนข้างเคียง มีแต่คนถามว่าฉัน และฉันก็เดินทาง วิ่งไปตามเสียงที่ผู้คนข้างเคียง คอยบอกฉันจนฉันเริ่มอ่อนล้ากับการตามหาเพื่อสร้างความหมายจนลืมไปเหมือนกันว่าอยากมีที่ที่หนึ่ง ที่ที่หนึ่งที่มีผู้คนไม่มากมาย ที่ที่หนึ่ง ที่ที่หนึ่งที่ไม่ได้ จากไป ไหน ที่ที่หนึ่ง ที่ที่หนึ่งที่คำถามไม่หายไป มันไม่ถึงกับอุ่น แต่รู้สึกปลอดภัย ฉันเรียกมันว่า รักมันได้เท่าไรหัวใจ รักมันไม่นาน บางครั้งก็ดีบางทีก็ร้ายไม่เพียงเท่านั้นยังมีเยอะแยะมากมายหาจุดหมายของการเดินทางที่จริงฉันก็ต้องการที่พักมีภาระหนักอกบางทีก็คงต้องการที่พักบ้างอย่างน้อยยังมีสักคนที่ทักทายไม่ก็สักครั้งที่รับสายเมื่อกำลังยังที่พักกายไม่ได้นานเราจะพัฒนาและก็คงไม่เจอแต่เธอในใจก็คงไม่รักบางแม้รู้ว่ายังมีที่ที่หนึ่ง ที่ที่หนึ่งที่มีผู้คนไม่มากมายที่มีผู้คนไม่มากมาย ขอบคุณพวกคุณมากๆครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน ใครมีมือใครมีมือชูขาไว้ ชูขาไว้ หนึ่งสองสามไป One two three ร้องด้วยกัน ถึงเราจะ เราอาจเคยใช้เวลา ร่วมกับใคร ในบางครั้งบางที แต่มันก็เป็นแค่เรื่องดีๆยามเพียงวินาที ผ่านมา เราอาจเคยเจอกัน หรือไม่เคยพบกัน หรืออาจเป็นเพราะว่าตอนนั้น เวลาบอกให้เราไม่ใส่ใจ ว่าเริ่มต้นจากความแตกต่างการเดินทางที่ไม่พบกันเราคงวิ่งไล่ตามกันอยู่บนโลกที่วุ่นวายแต่คงจะมีวันหนึ่งที่เธอหยุดพักและฉันหาเธอจนเจอ เจอกันใหม่ขอบคุณพวกคุณทุกคนมากครับ อย่าเพิ่งกลับนะขอถ ถ่ายรูปด้วยกันก่อนขอถ่ายรูปด้วยกันหน่อย ถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกัน อาจเป็นเพราะ หรือเป็นเพราะคนตัดสินใจ อาจเป็นเพราะใคร ทำไมมันเป็นอย่างนี้ อาจเป็นเพราะฉันเอง หรือเป็นเพราะว่ารองเท้าฉันมันคับไป หรืออาจเป็นเพราะฉัน เลยเดินตามใจเธอไม่ทันสักที อย่าไปหา สิ่งที่ไม่มีคำตอบ อยากรู้ไหมทำไม เมื่อมันจบแล้วแค่ยอมรับ และเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงแค่นั้นเอง อย่าไปโทษฝนที่ร่วงลงมาละลายบนบังน้ำตา ในวันที่เธอจากไป และอย่าไปโทษเสียงผู้คนมากมายที่ทำให้เธอไม่ได้ยินคำฉันบอกรัก และอย่าไปโทษฟ้า เสียเวลา
โดยหลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับทางวงเนี่ยก็ได้มาพบปะแฟนๆนะครับมีการแจกลายเซ็นถ่ายรูปร่วมกันนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นมากๆเลยนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของวงปลานิลเต็มบ้านนั่นเองโดยหลังจากนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับนักร้องนำของวงปลานิลเต็มบ้านนะครับคุณตุลนั่นเองเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
ครับมึงมาทำไมครับ
มึงกู อยากดูเอาจริง
ครับ
มีโอกาสที่ได้ดูสองครั้งเองมั้งก่อนก่อนหน้านั้นสมัยเรียนครั้งหนึ่งแล้วก็มีตอนที่ไปดูที่เอสพลานาดทีหนึ่ง
อ่า เออใช่
อืม
นานแล้วหลาย
นานมาก
สี่ห้าปีแล้ว
ใช่
เออที่ไปดูล่าสุด
แล้วแบบเห็นเห็นเขาเรียกอะไรพัฒนาการของแฟนเพลงอ่ะอันนี้คือคือถ้าถ้าคนเป็นแฟนอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ได้คือคุ้นชินอยู่แล้วเนาะแต่คนที่แบบตามแบบตามตามหายหายอ่ะ
เออ เออ
มันจะรู้สึกแบบว่ามันจะเห็นแบบพัฒนาการแบบก้าวกระโดดอ่ะเอาจริงๆวันเนี้ยกูรู้สึกว่าเชื่อมึงแม่งเป็น
เออ
rockstar มากเลยนะเว้ยมันมันมันรู้สึกแบบนั้นอ่ะเออแต่ดีใจมากๆเลยนะเว้ยที่แบบเออมึงไปถึงจุดนี้ได้แล้วเลย
มัน ก็ก็ก็แค่รู้สึกว่าปานินเดมันก็คงเชื่อว่าปานินเดมันก็มีแฟนเพลงอยู่แหละแต่เขาก็อยู่เป็นเป็นหย่อมหย่อมอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆใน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 สังคมคนฟังเพลงอะนะเราก็ไม่ได้วางเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราวางตัวเองเป็นวงอะไรอะ
อืม
เป็นวงแบบไหนแนวไหนแต่เราไม่รู้เราก็มันก็ทำอย่างนี้มาสิบกว่าปีแล้วอะมั่วมั่วซั่วๆทำกันมาเองอะไรเงี้ยก็แบบมีพี่ปูมช่วยสนับสนุนคือเอาง่ายๆว่าพอวันหนึ่งมันเวลามันมีงานแบบนี้เราเชื่อว่าคนกลุ่มเหล่านี้ก็จะมารวมตัวกัน
อืม
เออกูเชื่อว่าเชื่อว่าพอเขารวมตัวกันอ่ะมัน มันพลังมันส่งมาถึงอะ เออแล้วแล้วเวลาเรามีคอนเสิร์ตแบบเนี้ย ทุกครั้งเวลาเราได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้หลงทางหรอก เราอยู่บนทางของเราแหละแต่แต่แบบ
ใช่
เหมือนเหมือนเหมือนมันจะต้องมีจุดจุดแบบเหมือนจุดให้น้ำอ่ะเราวิ่งมาราธอนอ่ะเหมือนจุดนี้ก็เหมือนจุดให้น้ำอ่ะมันก็ไปต่อได้
อืม อืม
เออกูรู้สึกอย่างนั้น
คนที่มาทุกคนเนี่ยกูเห็นเลยกูแบบแฟนมึงจริงๆร้องตามมีแบบกรี๊ดขอเพลงคือแบบ
เออ เออ
เออดีใจกับมึงด้วยแล้วกันที่แบบมาถึงจุดนี้ได้
ไม่เพราะในอย่างที่บอกแหละวันนี้มันเป็นวันที่แบบเออมันวันพิเศษของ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 กูแล้วก็ของปลานิลในบ้านทุกคน เออ
อืม
แล้วก็ เรา พวกเราเชื่อกันว่าถ้าถ้าเพลงพวกเนี้ยเพลง side B อ่ะถ้าเราไม่เล่นวันเนี้ย แก่กว่านี้ก็เล่นไม่ไหวนะ มานั่ง
แต่ดีดีดี
มานั่งมานั่งจำท่อนนั่งอะไรเงี้ยไม่ไหวแล้วกำลังมันไปไม่ไหวก็เอามาซะวันนี้แหละเออถ้าใครที่ได้ฟังวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ
อืม อืม
ผมไม่รู้จะได้เล่นหรือเมื่อไหร่
จะบอกว่า เพลงโปรดของกูอะกูมีเพลงโปรดของปลานิลเต็มบ้านเหมือนกันก็คือเพลงตัวตนแล้วกูได้ได้ฟังวันนี้
เออ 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 เออ
แล้วบอกเลยว่ามัน มันสุดกว่าฟังใน YouTube มันสุดกว่าฟังผ่านซีดีด้วยซ้ำมันคือแบบ
กูจะบอกให้ว่าปลานิลเต็มบ้านอ่ะที่อัดใน
ที่สุด
audio อ่ะ
อืม
ทุกคนจะพูดเหมือนกันบอกว่า ฟังสดอ่ะดีกว่าใน audio
แม่งมันมันมันมีความรู้สึกที่แบบแม่งมันความ
เออ
improvise อะไรบางอย่างที่มึงใส่กุ๊กปักกุ๊กปักกุ๊กปักอะไรเข้าไปอ่ะคือแบบมันสนุกเว้ย
จริงๆแล้วพวกกูมั่ว
มันดีมันดีมันดี
มันเป็น มันมันเป็นความที่พวกกูอยู่กันมานาน
อืม
จนคล้ายๆว่ามันรู้ มันรู้มันรู้รู้รู้มือรู้เท้ากันประมาณนึงอ่ะ เออ มันก็เป็นเรื่องดี
เอามึงตามมาแจมได้ไหม
เอามาแจมสิ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับผม
เป็นยังไง
สวัสดีดาเนียลครับผม
ถ่ายถ่าย vlog ถ่าย vlog ถ่าย vlog
เออถ่ายบล็อกวันนี้เป็นไงครับ
กูดครับผม
ความรู้สึก
<laughs>
เขินครับผม
เมื่อกี้ถ่าย ท่อนท่อนที่เลซี่ล็อกซี่ลองด้วยแล้วก็ลงลงใน อินสตาแกรมไปแล้ว
ท่อนนั้นเป็นท่อนที่เขินที่สุดครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาปกตินี่เขาทิ้งกีตาร์แล้วเขาเขาร้องแรปอย่างเดียวเลยนะ
เจ๋ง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 โคตรเท่โคตรเท่ชอบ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 
ขอบคุณที่มา
ได้ได้ขอบคุณเหมือนกันที่ที่เล่นให้แบบ
ขอบคุณดาเนียลครับไม่ได้เจอกันนาน
สุดยอด
นานๆได้เจอกันทีครับแก่แล้วครับ
ซ้อมแทบตาย
เออ
ได้
ซ้อมแทบตาย
ได้แค่นี้
แต่
ไม่ได้แค่นี้ได้
เล่น เล่นไปทั้งยี่สิบเกือบยี่สิบเพลง
สุด โคตรสุดบอกเลยเอา encore สองรอบยังไม่เคยดูวงล็อกวงล็อกแม่ง encore รอบเดียวอันนี้ encore สองรอบ
นี่เล่นสองอีกขายเพลงเดียวนะครบสามสามอัลบั้ม
ขาดอะไรไม่เพลงนะ
ครบสามอัลบั้ม
สุดยอดสุดยอด
จะครบแล้วเกือบยี่สิบเพลงครับวันนี้ใคร
มาวันนี้คุ้ม
ใครมาวันนี้โคตรคุ้มครับบอกเลย
โคตรคุ้มโคตรคุ้ม
โคตรคุ้ม
ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับกับปลานิลเต็มบ้านนะฮะเป็น B-side Concert นะฮะเรียกว่า สุดยอดมากๆเลยนะฮะเขาเล่นเพลงที่ผมอยากฟังมากๆ แล้วก็มีเพลงที่หาฟังยากหลาย ๆ เพลงเลยนะครับ เรียกว่ามี encore สองรอบนะฮะคุ้มเลยนะครับสำหรับแฟนๆที่มาฟังกันในวันนี้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมคอนเสิร์ตเจ๋งๆอีกนะฮะรอติดตามกันได้นะครับ ห้ามพลาดครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ